สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อสิพาไปกินตำปีกไก่จ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เมนูคิดอยากจ้ะพี่น้องตำปีกไก่ แซ่บๆจ้ะ รสชาติคือตำตีนไก่แล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกัน กินง่ายๆพี่น้อง ผักกระจอง ต้องสิแก่แล้วพี่น้อง ส่งแก่ ซื้อเขาเจ้ามาพี่น้อง กระดูกบ่หลายคือจั่งตีนมันดอกพี่น้อง กินเปื้อนปากพี่น้องเอ้ย มะระขี้นก ขมอำลำ แมงหวี่แหมพี่น้อง ตอมตาอยู่นี่ มืนตาใหญ่ก็บ่ได้ คุ้มตอมตาเฮา จังรสแซ่บๆ น้ำองลงพี่น้อง นัวแฮง นัวครับ กินง่ายกว่าตีนไก่เด้อพี่น้อง แซ่บนัว กันจองลวก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า